โอเค สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกครั้งในช่องของ Xier Channel เนาะวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวนะครับ รีวิวสิ่งที่เรียกว่าหมวกปลานะครับ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเคยเห็นหรือเปล่า แต่พอดีผมไปเห็นความสามารถของมันแล้วก็สนใจนะครับ ก็คือหมวกปลาเนี่ยจะช่วยให้เราไล่ waterball เมื่อเราโจมตีทางกายภาพอัตโนมัติโดยอัตโนมัตินะครับไล่อัตโนมัติก็คือเวลาเราโจมตีกายภาพเนี่ยมีโอกาส 3% ที่จะไล่ waterball level 3แล้วก็มี cooldown 0.5 วิ ซึ่ง หมวกเนี่ยถ้าเป็นสายตีรัวๆหรือว่าสาย auto attack เนี่ยก็คงจะสนใจกันไม่น้อยเนาะแต่ว่าวิธีการเนี่ยมันค่อนข้างยากเพราะว่ามันต้องไปฟาร์มไอ้เจ้าตัวของปลา นางเงือกเนาะมีแค่ตัวเดียวเลยอะ่ะซึ่ง มันก็ค่อนข้างเลเวลสูงเนาะแล้วก็พอเป็น wizard ฟาร์มมันก็อาจจะใช้เวลาพอสมควรนะผมก็ใช้เวลาเกือบแบบ5วันถึง7วันเลยมั้งกว่าจะได้ตุ๊กตานี้ครบเนาะก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวไอ้เจ้าหมวกนี้กันก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเรามาแลกกันก่อน แลกป้าบ ไงหมวกปลากาโฮหรือปลาบูอะไรสักอย่างนะครับก็ เดี๋ยวเราไปลองดูเลยแล้วก็มันก็คงไม่ได้แรงอะไรนะเดี๋ยวเราลองมาความคาดหวังมันไม่เยอะหรอกเดี๋ยวเราลองยิงกับมอนธาตุไฟดูก่อนละกัน มา ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องถอดหมวกเราก่อนเนาะ แล้วก็ใส่หมวกตัวนี้เดี๋ยวเราลองยิงแบบธรรมดาดูเลยบ้านๆเลยว่าเฮ้ยพอยิงกับมอนธาตุไฟแล้วมันเป็นยังไง ผมควรปิดสัตว์เลี้ยงด้วยใช่ไหม ปึ๊บ เฮ้ย 80,000 วะใช่ปะเมื่อกี้ 80,000มันก็ดูรุนแรงนะ แต่อย่างว่านี่มันก็เป็นธาตุไฟนะทุกคนเห็นปะ ลองดูกันที่ SPD ของผมอยู่ที่310เนาะอันนี้ก็คือยิงออกขนาดนี้แล้วเนาะถ้าผมกินยาอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันก็น่าจะเร่งได้อีกเนาะเดี๋ยวเราลองกินเล่นดูสักอัน2อันแล้วกันเนาะ เพื่อนๆจะได้เห็นว่าเฮ้ยมันก็ดูติดบ่อยอยู่นะอะไรเงี้ยเหมือนปลอบใจตัวเองไหม 0.3 อะไรเงี้ย แต่ก็ออกนะอะไรเงี้ย ผมมีอาหารไหม นี่เลยนี่เลยจัดไปจัดไป เอา2อันพอเนาะ เปลืองไม่ใช่อะไร เดี๋ยวดูดีว่ามันจะออกบ่อยแค่ไหนนะสำหรับ SPD 350% นะครับ โอ้โหยิงนานมาก ออกหน่อยจะรีวิวออกหน่อย เงียบว่ะออกแล้วออกแล้ว 80,000 แล้วก็นานเลยครับกว่าจะออกทีนึงมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆอ่ะเนาะผมว่ามันแล้วแต่ดวงอ่ะเพราะโอกาสมันน้อยจริงๆเนาะเนี่ย 80,000 โอเคอันนี้คือกับ monster ธาตุไฟเนาะโอกาสออกมันก็ 3% เนาะมันก็ไม่ได้แบบเยอะอะไร ถ้าเทียบกับการ์ดของวินโกสขั้นแรกเนี่ยมันก็ 3% เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวทีนี้เรามาลอง damage แบบที่ มันเป็นธาตุอื่นบ้างขอผมลองเป็น neutral ดูแล้วกันเนาะก็คือเหมือนแบบไร้ธาตุอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเทียบง่าย damage waterball level 3เนาะ อันนี้ stat ของผมนะครับ stat แล้วก็ MATK เมื่อกี้น่าจะเปิดให้ดูคร่าวๆแล้วเนาะ ปึ๊บเดี๋ยวรอดูนิดนึง ว่ายิงเท่าไหร่ โอ้โห กว่าจะออกโคตรนาน 3% คือถ้าเป็นการ์ด Wind Ghost มันยังใส่ได้หลายใบนะเพื่อนๆนี่ 40,000 น่าจะ damage ราวๆนี้แหละผมว่าไม่ทิ้งกันมาก ถ้าเป็นไฟก็คือ 2 เท่าเนาะ ผมคิดว่ายิงคนก็คงไม่น่าจะแรงอะไรนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง ใส่พร้อมๆกันให้มันดูแบบอลังการ เราใส่ Wind Ghost ดูดิมันจะแบบ รัวขนาดไหน อันนี้ก็คือผมรอ 80 นะ แต่ผมไม่น่าได้เล่นนะ Magic Catcher เพราะมันทำของคนละแบบกันนะ มันค่อนข้างฟุ่มเฟือยนะ ผมว่ามันยังไม่พร้อมอยู่แล้วแหละที่จะเล่นตอนเนี้ย ก็คือถ้าขำๆมันก็ได้แหละ อ่ะ อันนี้ก็คือ waterball ผสมกัน เฮ้ดูมีความหวังขึ้นไหมเฮ้ย waterball โอ้โห อันนี้แห้งเลยวะไม่มีทั้ง waterball ทั้งจูเลย แต่อย่างที่บอกนะ Wind Ghost ผมก็ไม่ได้ awake นะครับ มันก็คือยิงไปเรื่อยๆ มันก็ยากอยู่นะ แบบถ้าจะแบบแต่ถ้าติดทีมันก็ติดรัวๆถูกไหม มันก็ดูแบบเท่อยู่นะ สังเกตว่า damage ของจูปิเทลเนี่ยแรงมากนะ เพราะว่าเลเวลของ skill มันต่างกันด้วยแหละ ผมว่า ถ้าไปยิงธาตุไฟอะไรเงี้ย เออ ก็โอเคน่าสนใจ อ่ะเนี่ยติดรัวๆ ก็คือแบบมารัวๆเลย อ่ะประมาณนี้ละกันนะทุกคนสำหรับการรีวิวหมวก waterball นะ บางคนก็อาจจะไม่รู้ว่าทำมาแล้วคุ้มหรือเปล่า เพราะต้องไปเสียเวลาหานะ ผมก็เอามารีวิวให้แล้วแหละ มันก็อยู่ที่ ASPD ด้วยแหละของผมมันได้ประมาณ 350%มันก็คงได้ออกประมาณเท่านี้แหละโอกาส เออ ก็ถ้าใครอยากจะเก็บสะสม ผมว่าก็ไปฟาร์มหาได้แหละ เพราะยังไงสักวันหนึ่งเราก็ต้องไปฟาร์มเนาะ แต่ถ้าใครแบบมีอย่างอื่นมาใส่เท่ๆก่อนก็ไปใส่ก่อนก็ได้ หรือว่าแบบมีหมวกอยู่แล้วที่บวก ASPD ก็ ไปใส่อันนั้นก็ได้ครับ อันนี้มันก็เป็นแค่แบบกิมมิคเอาไว้แบบเล่นๆขำๆเนาะ โอเคครับทุกคนวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปอยู่เรื่อยๆพอดี <laughs> ช่วงหลังๆนี้ค่อนข้างวุ่นก็เลยไม่ค่อยได้อัดมาครับ วันนี้เท่านี้ครับ เจอกันทุกคน